กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวเตียงก็มีโอกาสพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพาทางสาวใบเฟิร์นและก็น้องบิวรี่มาเที่ยวงาน นมัสการพระธาตุอิงฮังพ่อแม่พี่น้องที่บ่าวเตียงเคยมานั่งกินข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนเรื่อยๆนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็อยู่หม่องจอดรถพี่น้องเอ้ยรถก็เต็มอยู่พี่น้องอยู่ในป่าได้ดอนพี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าบ่าวเตียงก็เลยสิถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ว่า อ่าบรรยากาศในงานนี่สิคึกคื้นส่ำใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่ามื้อนี้ได้ยินข่าวว่ามีต่ายอรทัยมาพร้อมเนาะอ่าศิลปินชื่อดังอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเพิ่นมา อ่าฮอดเมืองลาวเฮามื้อนี้พี่น้องเอ้ยป๊าโธ่ไปไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยว่าตัวจริงเพิ่นสิเป็นแนวใดว่าสิเห็นเพิ่นหรือบ่หรือว่าจั่งใดเนาะคนก็หลายแรงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าว่าบ่เห็นบ่เจอก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะไปไปเบิ่งไปชมนำกันภายในงานพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเสียงก็สิบ่นๆแหน่อึกกระทึกดึกนองเนาะงานคนหลายมื้อนี้พี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ทางอันเพิ่นกับน้องวิลลี่สบายดีลูกล่ะ เออใส่ชุดแดงเป้งเออ อ่าพา พาเพิ่นมาเที่ยวงานมื้อนี้พี่น้องเอ้ย คนก็หลายหลายพู้นแหละพี่น้องเอ้ยป๊าดโธ่ หลายขนาดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า แค่ทางเข้านี่ก็รถบ่มีหม้องจอดเลยพี่น้องเอ้ย หลายแฮง อ่าโห เพิ่นฟ้อนเพิ่นรำแล้วแล้วบ่รู้ว่าจั่งใดบ่ทันซ้ำบ่จักพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า บ่เตียงก็มาบ่ทันตอนเพิ่นฟ้อน โอ้นี่แหละใส่ชุดแบบลาวๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ประกวดนางงามโอ้ อ้าโธ่ โอเคเนาะพี่น้องก็อันนี้มาฮอดหน้าวัดบัดนี้พี่น้องเอ้ยอ่า หน้าพระธาตุนั่นแหละเนาะพระธาตุ อิงฮังพี่น้องเอ้ยที่บ่เตียงเคยพา เอฟ ซี พังไทยมากราบไหว้สักการะ บูชานั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็ อ่าผู้คนก็หลายพี่น้องเอ้ย อ่า เพราะว่าเพิ่นก็มากราบไหว้เนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย หลังจากที่แต่ก่อนนะก็ บ่ค่อยมีคนเนาะแต่ว่านี่เป็นงานบุญนมัสการ อ่าเพิ่นก็ ผู้คนก็มาหลายพี่น้องเอ้ยบัดนี้ป๊าโธ่ หลายขนาดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เต็มอยู่ผู้ ใส่ชุดลายชนเผ่าเพิ่นมาประกวดแล้วก็มาฟ้อนมารำพี่น้องเอ้ยอ่า มาเที่ยวงานมื้อนี้ก็ เริ่มต้นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเริ่มหลายมื้อแล้วแหละแต่ว่ามื้อแท้เป็นมื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นแล้วก็มื้อสุดท้ายก็เป็นมื้อวันที่แปดพี่น้องเอ้ย วันที่แปดธันวาคมเนาะเป็นวันสิ้นสุด อ่าภาพบรรยากาศก็สิ มากหน้าหลายตาคนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า แต่ก่อนก็สิบ่มีไผสิโล่งๆว่างๆพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตอนนี้ก็ อ่าคนก็หลายแล้วเนาะ บ่เตียงก็สิมาถ่าย แบบคร่าวๆให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะก็บ่ได้เจาะรายละเอียดปานใดพี่น้องเอ้ย เพราะว่ายากน้องบิวรี่เพิ่นแน่เปลี่ยนกันอุ้มกับสาวใบเฟิร์น เพิ่นก็ยาก อ่า
ปวดแขนเลยเนาะ
ปวดแขน <laughs> เพิ่นใหญ่แต่หนักพี่น้องเอ้ย อ่า ไปซะมา อุ้มมาเอาจับจับจับกล้องอ่ะให้สาวใบเฟิร์นจับกล้องให้พี่น้องเอ้ยมา เออ
เปลี่ยนกันอุ้มเนาะวันนี้ให้ว่าเตียงแบกเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ว้าว เป็นจังไง <laughs> ตึ้งตึ้งตึ้งพี่เอ้ย คนหลายคักเนาะ จ้ะ ว่าจะไปขี่มันใช่เลยแหละแต่บ่พาคนไป
โอ้ยมันฮ้อนไปก็ยามามือใหม่ก่อน มือใหม่ถึงมาตอนแรงเนาะมันฮ้อนตาย มันฮ้อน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 
ไปทางไหนต่อวะนี่
แต่แล้วรอไปพุ่นแล้ว ก็บ่ได้มีหยังพี่น้องไอ้มีแต่ขายเครื่องขายของในงานเนาะ
ก็โอเคไม่ต้องตามหลังมาเตียงกันไปเลยเนาะ อะไร <laughs> พอตามเลยตามหัวเลย โอ้สุภาพน้อยก็ไม่ตัวงามเนาะ สลิป
อืมไป ไป ไป
เล่ตลอดเลย โอ้ทองหมอวัน เอาอย่างมาละ เสืองามมาลูก
เอาว่าเสือ เอาว่าเสือดู
เอาว่าเสืองาม เอาว่าเสือ บ่เอา
มี <laughs> มีอยู่
มีแล้วยามหนาวว่าเตียงเลยเสือเพิ่นมีหลายแล้วแบบนี้นะไป
ไปไปครับ
เพิ่นมีแล้วเพิ่นบ่เอา อืมตะกี้พุ่น ใหญ่คักก็ดีเนาะ
บักลาไปแน่บักลา
<laughs>
อ่าก็สิมีประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่างานพระธาตุอิงฮังกับบ่เตียงกับโอ้ยาก น้องบิวรี่เปลี่ยนกันอุ้มกับสาวใบเฟิร์นพี่น้องเอ้ยก็บ่มี อ่าโอกาสถ่ายให้เบิ่งแบบเจาะลึกรายละเอียดเนาะพี่น้องเนาะ มาบ่ทันตอนเพิ่นฟ้อนซ้ำตอนเพิ่นฟ้อนอ่าแต่งชุด แต่ละชนเผ่ามาฟ้อนอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยมาบ่ทันเนาะ เพิ่นมาฮอดก็ค่ำพี่น้องเอ้ย จนสี่โมงกับห้าโมงแลงนี่แหละพี่นี่พี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะ ก็ ป้าโธ่แต่ว่าผู้คนนี่มาหลายพี่น้องเอ้ยกว้างกว้างแฮงเนาะ บ่เตียงบ่มีโลนถ้ามีโลนน่ะสิบินให้เบิ่งพี่น้องกว้างรอบเบิดเลย อ่าเป็นงานที่ใหญ่ ใหญ่ ระดับแขวงสะหวันนะเขตได้แหละพี่น้องเอ้ยใหญ่แฮงเนาะ รถก็ติดอยู่พี่น้องเอ้ย อ่า โอ้เนาะ อ่างานก็ค่อนข้างที่จะใหญ่และก็ปีหนึ่ง มีหนึ่งครั้งเท่านั้นเนาะ อ่า งานนมัสการพระธาตุอิงฮังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นบ่ได้จัดมาสามปีเนาะเนื่องจากว่า โควิดระบาดพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยบ่จัดแต่ว่าปีนี้ก็กลับมาจัดอีก ก็คิดว่าน่าจะคึกคื้นอยู่เพราะว่าบ่เตียงได้สอบถามแล้วอ่าทางใต้อรไทยเพิ่น มาก็ อ่า เจ็ดโมงแปดโมงแลงว่าซั่นพี่น้องหรือว่าทุ่มสองทุ่มนั่นแหละเนาะเพิ่นมาขึ้นคอนเสิร์ตเวทีอยู่ทางพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ว่าบ่เตียงก็น่าจะบ่ได้อยู่ดอกอ่าน่าสิกลับก่อนเพราะว่าน้องบิวรี่พามาเบิดมื้อแหละพี่น้องเอ้ยเลาะเพิ่นก็เมื่อยเนาะ พาลูกพาเมียเมื่อพักก่อนพี่น้องเอ้ย อ่า อ่าย้านเพิ่นงอแงได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เนาะ อ่าเด็กน้อยอ่าไปไปซื้อ อ่าแนวกินแนวอยากก่อนบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ซื้อมันแก้วเผาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโอเคไป ถุงละสิบห้าพันกีบ ไปให้เขาได้เมื่อผากเมื่อต้อนเนาะ ทั้งลูกหลานพี่น้องเอ้ย โอ้โธ่มีแต่มักไม้มักโตก โอ้ หลายกว้างใหญ่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงเลาะบ่ฮอบดอกเนาะ เมื่อย อ้าพี่พี่น้องเอ้ย ทางออกรถ อ่าหม้องจอดรถก็เต็มเบิดบ่มีหม้องจอดเนาะพี่น้องเนาะ อ่างานก็ ค่อนข้างที่จะกว้างใหญ่ ก็เอาละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่งพอคร่าวๆเนาะถ้ามีโอกาสบ่เตียงมามื้อใหม่ก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ยากน้องบิวรี่ก็ภาพอาจจะบ่ละเอียดบ่มีคุณภาพปานใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ อ่าโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่เตียงก็ขอตัวเดินทางกลับก่อนมื้อนี้ต้องขอขอบคุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยสำบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ